It took me like forever to get through to you, Misty Blue. In any kind of weather, I thought of you, Misty Blue. It's hard to know, but no one comes close. An undiscovered landscape filled with hope. You are, you are a golden territory, let it show. On the corner of Baker Street, I met you
おはようございます。
that first time.
います。
And I have kept you in my mind since then. Hey, you know it. Oh, nothing compares to us.
บ๊ายบายลูกค่อยๆถือไปลูกเดี๋ยวก็ ถึงโรงเรียนละ
It's like a constant rush.
สู้ๆค่ะ มิราเคิลครับ มิราเคิล หนูเด็กขี้เล่นมาก เห็นมือมันเหมือนไม่ได้เลย ต้องแบบอยากงับอยากเล่นเนาะ มิ้นจัง ดินสอของนินะเขาลูก อุ้ย โอ้โห หนูกัดจนเละเลยเหรอคะ เห็นตัวเล็กๆนี่นึกว่าจะไม่สามารถเนาะ เละแล้วของพี่เขาอะลูก บ้านที่พี่เลโอต่อให้เป็นไงลูก เล่นก็ได้นอนก็ได้เนาะ กลางคืนก็แบบมีเด็กมานอนในบ้านนี้นะคะ ถือว่าโอเคเลย พี่เลโอเลือกมาให้น้องถูกใจ จินนี่
You are a golden territory, let it show. Let the world know. An undiscovered landscape filled with hope. You are, you are a golden territory, let it show. Let the world No. An undiscovered landscape filled with hope.
หลังจากที่แบบหยุดวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็ไปเที่ยวเล่นมานะคะ งานก็มากองอยู่เต็มเลยค่ะ วันจันทร์ก็จะเป็นวันที่แบบ เริ่มยุ่งอะค่ะ จันทร์อังคารพุธนี่จะยุ่งมากเพราะว่าต้องรีบเคลียร์งาน ส่งของทำทุกอย่างในคอมให้เสร็จค่ะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี่เราต้องแบบแบ่งเวลาไปให้เด็กๆนะคะ พาเขาไปโน่นไปนี่ ถ้าเรามัวแต่ทำงานแบบ ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เราไม่มีเวลาให้ลูกๆ ไม่ได้พาเขาไปไหนนะคะ คือป๊าป่าเนี่ย งานเขาอะมันไม่ยืดหยุ่น มันฟิกมากแบบว่าถ้าเขาไม่สามารถทำเสร็จทันภายในที่แผนเขากำหนดอะค่ะ มันเป็นงานก่อสร้าง คือนั่นเท่ากับเขาต้องเสียเงินค่าปรับค่าอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นป๊าป่าเนี่ย ช่วงที่เขาทำตึกเนี่ยคือเขาจะไม่หยุดไม่ได้เลยค่ะ เสาร์อาทิตย์ก็เรียกว่าไม่มีวันหยุดอะค่ะ ทำงานตลอด จนกว่าจะทำตึกเสร็จตึกนึงถึงจะมีเวลาว่างเป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นหน้าที่ที่จะแบบพาเด็กๆไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ก็คือก็เป็นหน้าที่ของบีไปนะคะ ป๊าป๋าก็ทำงานไป คือป๊าป๋าเขาก็แบบมีแซวว่าแบบโอ๊ยเขาไม่ได้ไปนะ แต่จริงๆอะต่อให้เขาว่างเขาก็ไม่ไปหรอกค่ะบางที่ เพราะว่าเขาเป็นคนไม่ชอบที่ที่มีคนเยอะ ไม่ชอบรอ ไม่ชอบแบบคนวุ่นวายค่ะ เขาเป็นคนแบบค่อนข้างที่จะสันโดษมาก ชอบอยู่บ้านเฉยๆ หรือถ้าไปซื้อของก็คือไปซื้อของเสร็จปุ๊บ กลับทันที อย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนแบบว่า ไม่ใช่คน outdoor เลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็โอเคเขาก็ทำงานของเขาไป บีก็พาเด็กๆไปเที่ยวไป ก็โอเคกัน ไม่ได้มีปัญหาอะไรภายในครอบครัวนะคะ ที่แบบไม่ไปด้วยกันอะไรเงี้ย คือต่างคนก็มีหน้าที่ของตัวเองค่ะ ป๊าป่านี่คือนานๆไปทีโอเคค่ะ สนุกสนาน เพราะว่าเขาก็อย่างที่ว่ามันเป็นนิสัยที่ส่วนตัวเขาเป็นสไตล์นั้นนะคะ อะไรลูก กลับมาแล้วเหรอคะ อุ้ย ร้อนมากเหมือนเดิม หน้าแดงมาก โอ้โห หนู ไปล้างหน้าล้างตากันก่อนเลยนะลูก หน้าแดงไปหมดแล้วอะ ล้างหน้าล้างตากันก่อนไหม เพราะว่ามัน โอ้โห แต่หนูเป็นคนขาวไง หนูก็จะแบบอาจจะดำยากหน่อย ส่วนหมาหมานี่เมี่ยงไปแล้วทั้งตัว
What a feeling. It's like we have arrived. No, nothing comes close. An undiscovered landscape.
ทำการบ้านมาแล้วเหรอ โอ้โหเร็วมาก
けど今日なんか柳小学校さ、暑すぎて遊べなかった。
ใครเขาไม่ให้เล่นเหรอ
暑い。
เขาเขียนบอกเลยเหรอว่าไม่ให้เล่นที่โคเอนเหรอลูก
いや、日本じゃない。学校。
อ๋อ
今日放課ね、遊べなかった。なんか放送で流れてたよ。なんか温度がめちゃくちゃ暑いから遊べないって。
อ๋อบอกว่าไม่ให้เล่นข้างนอกบ้าน
30度以上だったから。
อ๋อ เสียงเป็นประกาศเหรอ เขาเป็นเสียงประกาศบอกว่าห้ามเล่นข้างนอกบ้าน
ไม่
ไม่เขาบอกว่าอะไรห้ามเล่นข้างไม่ให้เล่นข้างนอกบ้านเหรอ อ๋อ นี่เลยโอเมื่อวานป้าป่าตอนกลางคืนน่ะป้าป่าบอกว่าจะไปหาดูหมาจิ้งจอกกันไหมคิซึเนะ
อืม
ที่มะหม่าขับรถไปมะหม่าเจออยู่ตรงข้างบ้านตรงนั้นน่ะคิซึเนะหมาจิ้งเขาเรียกอะไรสุนัขจิ้งจอก
キツネ。
เออ มะหม่าเห็นตั้ง2ครั้งอ่ะครั้งแรกตัวเดียวครั้งที่สองสองตัว
二人
หืม
二人
ใช่2ตัวเลย
2匹
อืม
でしょ。
แต่ตัวเล็กมากนะตอนแรกนึกว่าแมวอ่ะแต่ไม่ใช่เพราะว่าหน้าเป็นแหลมๆแล้วทีนี้
キツネ鼻が黒い。
ป้าป่าก็เลยบอกว่าไปหาดูกันไหมบอกโอ๊ยถ้าเราเดินออกไปมันก็หนีไหมเขาก็คงไม่กลัวเราอ่ะ เดี๋ยวคอยดูถ้าหมาขับรถตอนกลางคืนอีกนะหมาก็จะดูว่าเจอไหม สรุปว่านี่ขู่กันบ้านเสร็จแล้วเนาะก็ไม่ต้องทำแล้วโอเค แล้ววันนี้ได้ว่ายน้ำหรือเปล่า อ๋อของเลโอเพิ่งจะได้ว่ายน้ำเนาะครั้งแรกอุ้ยลีนาก็พรุ่งนี้นะ ลีนาก็พรุ่งนี้ว่ายน้ำเหมือนเลโอเลย
なんか時間見て6時だもん。
อ๋อ ก็เดี๋ยวบีกับลีนาจะออกไปร้าน100เยนนะคะไปซื้อของกันให้ลีนาค่ะ ยางรัดผมหมดค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเราเอาหนังสือเวียนไปให้บ้านข้างๆก่อนนะคะมากันบ่อยมากจดหมายของชุมชนเนี่ยค่ะ นู่นตรงที่เป็นแบบ ไร่สวนนะคะตรงนู้นนะคะเป็นตรงที่เห็นหมาจิ้งจอกนะคะตอนกลางคืน เนี่ยคือแบบขับรถมาอยู่ดีๆก็เอ๊ะตัวอะไรทำไมแปลกๆไม่เหมือนแมวหน้ายาวๆไปมาเป็น สุนัขจิ้งจอกจริงๆเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าแบบจะมาอยู่แถวนี้ทีนี้ก็ไปเล่าให้ป๋าฟังบอกว่าเฮ้ยป้าเห็นคิซึเนะหรือสุนัขจิ้งจอกด้วยอะตรงเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยเห็นตรงนี้เลยข้ามถนนกันตรงนี้เลยอะ ป้าป๋าไม่เชื่อค่ะเลยไปบอกเลโอเลยบอกใช่ที่โรงเรียนน่ะคุณครูก็พูดเพราะว่ามีเพื่อนเด็กเห็นเหมือนกันแล้วเขาก็ไปเล่าให้คุณครูฟังบอกว่าเนี่ยมีสุนัขจิ้งจอกอยู่แถวนี้ด้วยนะ ป้าป๋าเลยแบบว่างั้นเราไปเดินตามหากันไหม แหมเขาจะออกมาให้ไหมล่ะเนาะตอนนี้ไม่รู้กลางวันเขาไปหลบอยู่ที่ไหนนะคะ เพราะว่า เมื่อวานก่อนคือเห็นตรงนี้เลยเห็นแล้ว2รอบด้วยยังคิดเลยว่าเราตาฝาดหรือเปล่า สุนัขจิ้งจอกอะไรจะมาอยู่แถวเนี้ยเนี่ยเห็นเขาแบบยืนอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวดูอีกว่าจะเห็นอีกไหม
Nothing comes close.
ก็จะมาร้าน100เยนนะคะ ที่ชั้น2ค่ะ
Golden territory, let it show. Let the world know. An undiscovered landscape filled with hope. You are, you are. Golden territory, let it show.
ก็ช่วงนี้ก็มีแต่ขายของสำหรับหน้าร้อนนะคะ ก็คือพวกแบบหมอนเย็นผ้าเย็นค่ะ เหมือนที่ไปซื้อที่นิโทริเมื่อวาน แต่เป็นแบบของร้าน100เยนนะคะ นี่ค่ะเขาก็มีผ้าปูนอนแบบผ้าเย็นๆนะคะ ลินนาเลือกเลยลูก เลือกยางรัดผมนะคะ แบบนี้ไหมลูก คือถ้าเราไปซื้อที่ร้านอื่นนะคะ จะตกประมาณแบบ300กว่าเยนเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดร้าน100เยนก็จะถูกกว่ากันเยอะมากเลยนะคะ ไม่ใช่อะไรค่ะ คือยางรัดผมเป็นอะไรที่แบบหายบ่อยมาก หายจนหมดบ้านแล้วอะ
It took me like forever to get through to you. Misty blue.
อันนี้ก็น่ารักดีนี่นะ เอานี้ก็ได้ลูก น่ารักออก
Any kind of weather, I thought of you.
อันนี้ก็น่ารักดีลูก
Misty
แล้วแบบหน้าร้อนก็ต้องพูดถึงแมลงนะคะ เด็กญี่ปุ่นก็จะชอบเลี้ยงตัวด้วงกันค่ะ บ้านเราก็เคยซื้อมาเลี้ยงกันตัวหนึ่งนะคะ ตอนเลโอเด็กๆเลยค่ะ นี่ ก็มีเป็นเซตให้เลยนะคะ ทั้งกล่องทั้งของที่ต้องเอาใส่ข้างในดินขอนไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาจะกินเยลลี่เป็นอาหารค่ะ อันนี้ค่ะเป็นอาหารนะคะ ง่ายมากเลี้ยงง่ายมากค่ะ แค่ให้อาหารอันนี้เท่านั้น
That first time. And I have kept you in my mind since then.
ทำไมคะ สติ๊กเกอร์เหรอคะ น่ารักเนาะ สมัยเด็กๆอะมะหมาก็ชอบนะ สะสมสติ๊กเกอร์ซานริโอ ต้องมีสมุดสะสมสติ๊กเกอร์
An undiscovered landscape filled with hope. You are, you are.
เอาเลือกสิคะลูก หนูจะซื้อสมุดไว้สำหรับไปวาดรูปเล่นค่ะ อันนี้ไหม อันนี้ อันนี้ไหม อันนี้จิยูโจ เรนราคุโจไม่ใช่ จิยูโจ อันนี้ อันนี้ก็ใช่นะลูก เป็นแบบว่างๆอย่างนี้นะคะ เอาไว้วาดรูปเล่น
ああ、やっぱりこの子。猫ちゃん。私は猫大好きだから猫。
โอเค ต้องเอาแบบไหนอะลูก เอาไปโรงเรียน จริงๆมันมีของเซตเด็กแต่ว่า อันนี้มันไม่มีหนูก็เลือกเอาที่มันมี
これだね。
เออเอาไหนก็ได้แหละ
これだね、小さい。あれは
อันนี้คือจะเป็นผ้าสำหรับที่ให้เด็กเอาไปเช็ดทำความสะอาดที่โรงเรียนนะคะ
なんか、
ทำไมหนูจะต้องมีเหรอลูก
うん。
สบู่เนี่ยนะ สบู่กระดาษ
黄色でいい。どうなんかだっけ。
อันนี้เป็นสบู่กระดาษนะคะนี่นะเขาว่าเขาจะไปใช้ที่โรงเรียนเวลาล้างมืออะแต่จริงๆที่โรงเรียนเขาก็มีสบู่ให้อยู่แล้วนะคะ
You are go to territory, let it show.
どっちゃ。
Let the world know. An undiscovered landscape filled with hope. You are.
อ้าวหนูมัดผมเองเรียบร้อยแล้วเหรอคะ โอ้โห ติดกิ๊บที่ซื้อมาใหม่เรียบร้อยค่ะ นั่งกินไอติมสบายใจเลย
It took me like forever to get through to you, Misty Blue.
อันนี้เป็นอุปกรณ์ทำงานของป้าป่านะคะ กลับมาบ้านก็ต้องเอามาชาร์จแบตค่ะ
Any kind of weather, I thought of you, Misty Blue. It's hard to know, but no one comes close. An undiscovered landscape filled with hope. You are.
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จันเน
On the corner of Baker Street, I met you that first time. And I have kept you in my mind since then.